มาดูทางดูไบด้วยกันนะครับ ตอนนี้ดูไบเนี่ยเขาพยายามที่จะพัฒนาเทคโนโลยีของบล็อกเชนเต็มที่เลย ฉะนั้นเขาก็จะมี การจัดนะครับแผนเมือง เพื่อจะทำให้เมืองตรงนั้นน่ะ เป็นหับในในอนาคต คล้ายๆกับจีนนะครับที่ เขาจัดนะครับหับของเขาเนี่ยทางฮ่องกง ฮ่องกงก็จะเป็นศูนย์รวมเทคโนโลยีของบล็อกเชน ซึ่งทางดูไบนะครับ จริงๆเขาก็มีเหมือนกัน แต่เขาก็มีหลายโซน นะครับ แต่แล้วแต่เขาเนี่ยจะแบ่งเป็นโซนๆว่าตรงเนี้ย โซนเนี้ยหรือเขตเนี้ย จะเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพแบบไหน นะครับ มันก็มีผู้ปกครองเมืองนะครับ ผมอ่านภาษาท้องถิ่นเขาไม่ออกเนี่ยแหละ น่าจะสะกดว่า Charge Sud Bin Square R Qasimi นะ โอ้สะกดยากมากนะครับ เพราะว่ามันใช้ภาษาอังกฤษ แต่พอเวลาแปลภาษาท้องถิ่นเนี่ย โอ้โห นะครับ ยากจริงๆนะครับสำหรับชื่อบางคน เขาเป็นผู้ปกครองเมือง Ras Al Khaimah นะ ได้เปิดตัว Rack Digital Access Oasis นะครับ หรือเราเรียกตัวย่อว่า Rank Down ตรงนี้นะครับ เขาจะมีการทำเรื่องของเว็บ สามจุดศูนย์ เว็บ สามจุดศูนย์ คือเรื่องเกี่ยวกับการชำระเงิน และเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม อันนี้เป็น reference นะครับ จาก Cointelegraph นะครับ ก็จะมีการพัฒนาพวก Metaverse Blockchain Token Utility สินทรัพย์เสมือน โทเค็น พวก เอ็น เอฟ ที นะครับ พวก ดี แอป แล้วก็ องค์กรอิสระกระจายอำนาจเช่นดาวนะครับ ก็จะเข้ามาทำงานร่วมกันนั่นแหละ ทางเมืองของชิกินซุสนะครับ ได้ออกกฎหมายฉบับที่สองในปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะมีการจัดการแหละ นะครับ ในเรื่องของภาษีด้วย นะครับ เพราะว่าผู้ประกอบการกลุ่มนี้ เขาน่าจะได้รับการลดหย่อนภาษีเป็นพิเศษ นะครับ เพราะดูไบเป็นเมืองที่ สำหรับปลอดภาษีอยู่แล้ว นะครับ แต่บางอย่างมันก็จะมี รายละเอียดดีเทลข้างในของเขา นะครับ โดยเฉพาะไอ้เรื่องของ เทคนะครับ หรือเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย เขาก็ต้องมีการควบคุม ฉะนั้นเขาก็เลย ออกกฎหมายฉบับที่สองในปี สองพันยี่สิบสาม ประมาณเดือนมีนาคมนะครับ เพื่อจะทำให้กฎหมายเนี่ยมี อิสระนะครับ ในการใช้เทคโนโลยีเกี่ยวกับการเงิน การบริหารอะไรต่างๆนะครับ ให้เมืองนี้ คือเป็นหับไปเลย คือปลอด นะครับ กฎหมายตรงนี้ไปเลย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ถ้าเกิดเอาไปใช้ร่วมกันกับ ตัวเมืองใหญ่นะครับ หรือเมืองหลวงเมืองหลักของเขาอะ มันจะวุ่นวาย เขาก็เลยมีการจัดการตรงนี้เป็นพิเศษคล้ายๆกับจีนกับฮ่องกงนะครับ เขาใช้ฮ่องกงเป็น hub คริปโตนะครับ แล้วก็บล็อกเชน เพราะว่าจีนมันมีกฎหมายเยอะนะครับ แล้วประเทศเขาใหญ่ ถ้าเกิดจะใช้อะไรนะครับ มันวุ่นวาย